เฮ้ยมานี่ดิที่เขายังอยู่ยังบ่ไปกูคิดถอยออกมากว้างๆนะกูมองว่าสิ่งที่มึงบ่ดีมันบ่ดีในช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตเฮ้ยได้ข่าวว่าบักหัวสะพานยังอยู่บ่ เฮ้ยมานี่ดิ ที่เขายังอยู่ยังบ่ไป ยังบ่ไปมานี่ดิ อ่าเอาเหรอหัวสะพานเอาเหรอ ที่ตนศาสตร์บ่บ่มีหมองไปก็ยังเลี้ยงไว้อยู่ก็เลยบอกว่าให้ตั้งหลักก่อน ให้คิดทบทวนเศร้าเหล่าอยู่นี่บำบัดเหล่าสักอาทิตย์หนึ่งก็จังสิส่งกลับแกงคอยหาหาเมีย กะฝากไปถึงพ่อเฒ่าหมอเด้อ ดีขึ้นหลายนะครับก็เพราะว่าเฮ้ยยังอยู่เหรอมึง
ครับผม
หวัดดีเออสัมภาษณ์หน่อย เออ <laughs> ดีขึ้นแล้วบ่เป๊กแล้วบ่นี่
บ่ครับผมกินข้าวกินข้าวแล้วครับ
เศร้า อ๋อกินข้าวแล้วเนาะดีขึ้นหลายแม่นบ่
ครับ
ได้รับเข้าการอบรม
ครับผม
จากพี่จอนนี่ได้รับโอกาสจากพี่จอนนี่
ครับ
ก็เดี๋ยวตั้งหลักให้ให้หลักมันมันเที่ยง
ครับผม
ค่อยเดินทางไป
ครับ
แต่ยังนิดหน่อยได้รับโอกาสได้รับน้ำใจจากไอ้จอนนี่แล้วกันหลายๆคนก็ว่าไรมันหนีโลดไรมันหนีโลดแมนมันก็แมนข่วมเขาแหละแต่ใจกูก็ใจเขามันบ่คือกัน
ครับผม
กูก็คิดว่า คนผู้หนึ่งที่มันกำลังเซ่อยู่ บางอย่างอย่างน้อยก็อยากให้เขาเที่ยงขึ้น ขันภาษาบ้านผมก็ว่ามันอยากให้มันตรงก่อนให้มันสมองระบบการสั่งการให้มัน ให้มันปรับตัวก่อนค่อย ค่อยเขาไปสู่สังคมเก่าๆของเขากลับไปสู่ครอบครัวของเขา แต่ถามว่ากันแบบนี้มันกับแมนข่วมพี่น้องเฮาอะละ เมาแบบนี้อย่าเลี้ยงมันไว้แมนทุกท่านพูดถูก แต่หากท่านเป็นผม ท่านจะมองเห็นความ ลึกๆในจิตใจลึกๆในความรู้สึกของคนที่มันกำลังย่ำแย่ในความรู้สึกแม่นบ่
ครับ
เออก็คือฮอลูกฮอนเมียอยู่เนาะ
คิดฮอดครับ
เออก็ใจเย็นมึงเฮ็ดเวียกหยังซอยอ้ายๆเขาเนี่ยอยู่ฟาร์มนี่
เช้าก็เก็บกวาดใบไม้ ตัดนงตัดหญ้า
อ่า
แล้วก็ตามที่อ้ายเพิ่นให้ช่วยนะครับ
อ่า แม่นบ่
ครับผม
อ่าเอาเอาก็อยู่ซอยก่อนอย่างน้อยๆก็ได้บำบัดสุรา
ครับผม
ที่มันอยู่ในร่างกายให้มันให้มันออกจาก แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มันออกจากเลือดเขาออกไปหลายๆก่อน
ครับ
แล้วค่อยเดินทางก็ฝากไปถึง ไอ้ พ่อตาเด้อครับเด้อขันเวลามันเศร้ามันก็เป็นคนที่หูจะคว่ำอยู่ แต่เวลามันกินเหล้าก็คือว่าล่ะอย่างที่ผมเห็นบางชั่วคู่ชั่วขณะมันก็แปลงร่าง ฝากไปถึงภรรยาที่เป็นห่วงมันอาจจะเห็นคลิปผมอยู่ก็ตอนนี้ก็ดูแลปกครองให้ อ่าก็ก็คงบ่ได้อยู่ถาวร ก็สิเลี้ยงดูสักเจ็ดมื้อประสงค์ก็เจ็ดวันก็คืออยากให้เขาเลิกเลิกเหล้า และให้เขาทำงานให้เหงื่อออกให้รู้จักให้ว่างได้ทบทวนความคิดตนเอง ว่าสิ่งที่ผ่านมามันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่าแต่บางครั้งการเปรียบเทียบเปรียบเปรยคนเฮาน่ะ มันก็มีมองในหลายมิติแต่สิ่งสำคัญก็อยู่ที่ใจเฮาอยู่ที่การพฤติกรรมของตัวเองอย่างที่ไอสอนแน่นอนเด้อ
ครับ
คนเฮามันมีสิทธิ์ที่จะมองคนได้เบิด กูก็มองมึงว่าดีเลย
ครับ
แต่คือสิ่งที่กูเห็นมึงตอนนั้นก็คือกูเลยขันกูคิดถอยออกมากว้างๆนะกูมองว่าสิ่งที่มึงบ่ดีมันบ่ดีในช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตที่มึงกำลังหลุดหลุดโลกหลุดกำลังมึงเมามึงฟิวขาด เห็นบ่หลายๆคนก็คงสิด่ากูว่าเป็นหยังคือเอามันไว้
ครับ
เข้าใจหลายๆหลายๆคนเขาอาจจะคิดเช่นกันแบบนั้น แต่กูคิดว่ากูเป็นตำรวจ
ครับ
กูมีพลังมากกว่ามึง
ครับ
มึงหยังมากูสามารถจะควบคุมและจัดการมึงโดยตามปวิกฎหมายก็ได้ควบคุมทรงที่ตั้งบันทึกจับกุมมึงก็ได้อย่างสิเนาะ
ครับผม ครับ
แต่ขันเป็นชาวบ้านธรรมดาเขาคงบ่กล้าเอามึงไว้หรอกเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวความเป็นตัวกูเท่านั้นแหละถึงว่าให้โอกาสมึง
ครับผม
ให้น้ำใจนั่นแหละให้กำลังใจ เออขันกูสิส่งมึงไปนี่กูยังไม่รู้ว่า มึงว่าในขณะที่มึงกำลังละหายแห้งมาเจอกูมือนั่นน่ะเออเดี๋ยวยืนคุยกันน่ะ มึงก็จังรู้ว่าการจัดระเบียบชีวิตเดินทางต่อนี้ไปที่ไปแก่งคอยจะไปยังไงแต่จากนี้ไปเจ็ดวัน
ครับ
ให้มึง วางแผนชีวิตนะน้องนะ
ครับผม
คิดวางแผนว่าออกจากไอ้จอนนี่ไปกูจะเป็นงานอยู่ไสติดขัดอยากเห็นงานหม่องไหนก็ค่อยให้ไอ้จอนนี่ประสานให้ก็ได้
ครับผม
แต่สิ่งสำคัญขอให้มึงเป็นคนดี
ครับ
เออให้ให้มึงเป็นคนดีสังคม
ครับ
ปรับเปลี่ยนตัวไหนมือนึงมึงอาจจะดีขึ้นมึงอาจจะรวยกว่ากูหรือมึงอาจจะมีชื่อเสียงดีขึ้นกว่ากู หรือมึงอาจจะสร้างคุณสร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดินประเทศชาติประชาชนดีๆกว่ากู แล้วมึงก็สิบ่ลืมกูแน่นอนกูเชื่อว่าครั้งหนึ่ง
ครับ
คนห้องการได้รับโอกาสมันยิ่งใหญ่เนาะ
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อได้รับโอกาสละให้รักษาโอกาสไว้ให้มันดี
ครับ
น้อยนะน้อยนักคนนะที่จะได้รับโอกาส เช่นกันกับนักกีฬาเวลาเขาได้รับโอกาสลงสนามเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด
ครับผม
บางครั้งเขานั่งอยู่ขอบสนามเนี่ยเขาเขาก็ยังรอต้องรอโอกาสอยู่ว่าเมื่อไหร่กูจะได้ลงสิบเอ็ดคนตัวจริง
ครับ
หรือกูเป็นลงเป็นตัวสำรองหรือมีรายชื่อส่งแข่งขันในแมตช์นั้นแมตช์นั้น
ครับ
นี่คือคำว่าโอกาส เช่นกันกับชีวิตจริง
ครับ
ชีวิตจริงคนเฮาอ่ะ โอกาสมันมีน้อยนักน้อยน้อยมากเลย
ครับผม
แล้วก็มันก็ยากด้วยเช่นกันกับพี่จอนนี่ ทุกวันนี้มายืนอยู่ตรงนี้ เกิดจากการแข่งขันทั้งสิ้น กูเป็นตำรวจกูไม่ได้ว่ากูไปเอาไก่ไปแลกเอานะเว้ย
ครับผม
กูต้องสอบแข่งขันกว่าจะได้รับโอกาสนั้นได้เข้าไปเรียนบรรจุเป็นนักเรียนพลตำรวจ ถูกปะ
แม่นครับ
เช่นกันกับการทำธุรกิจเนี่ยกูต้องรับโอกาสในการที่ มีชาวบ้านมาเมตตามาซื้อของซื้อขายกับกู
ครับ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือโอกาสเพราะฉะนั้นแล้วจงทำสิ่งดีๆจากที่ได้รับโอกาสทำให้มันดี
ครับผม
นะน้องเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่ายูนี่ซ้ำซ้ำระบบการจัดการของมันสมองมันดีขึ้นนะน้อง
ครับ
กูสอนมึงบนว่ากูเก่งกว่ามึง กูสอนมึงมีอยู่สองรูปสองอย่างที่กูสอนมึงได้หนึ่งกูเกิดก่อนมึง
ครับผม
สองกูเห็นมึงเห็นว่ากู พอสอนมึงได้
ครับ
นะน้องเนาะ
ครับผม
อย่าว่าอาย
ครับ
เออแต่สิ่งที่สอนก็เป็นเรื่องดีๆ
ครับผม
และที่สำคัญมึงอย่าลืมว่ากูทั้งด่า และกูทั้งสอน
ครับ
และที่สำคัญกูให้กำลังใจและให้น้ำใจและให้โอกาสนะ
ครับผม
เออน้อยคนนักนะเสียนอนอยู่เฮือนเจ้าของจังเป็นไผ
ครับผม
เออเมามาโวยวายอยู่เฮือนกูพร้อมแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่นครับ
เออกูเลี้ยงมึงไปได้ประโยชน์หยังแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออแต่อย่างที่พี่ไอ้บอกไงว่า คันมึงออกจากกูไปด้วยการอบรมและสั่งสอนจากพี่จอนนี่และทำให้ชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเขาดีขึ้น
ครับ
มันคือบุญ บ่ตกกับกูก็ตกกับลูกกูสองคน
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับผม
เออนั่นแหละคือมันเป็นบุญ จิตใจคนเฮามันมันบ่คือกันหลายๆคนนี่เขาคอมเมนต์เขาก็ด่ากูคือด่ามึงนำว่าเอาไว้เห็นหยังจังสันจังซี่มันคนเรามันยากแท้อย่างถึงสายบัวบอกลึกตื้นของทารา
ครับ
กิริยาบอกนิสัยของคนได้โง่และฉลาดฟังพูดก็เข้าใจดินดีเลวไฉนให้ดูพืชเอ่ย อืมเหมือนกูล่ะ
ครับผม
กูก็บ่ฮู้ว่ากูดีหรือซัวแต่กูบ่เคยสามารถหายไผไงเข้าใจบ่น้องอืมมึงก็เบิ่งดีล่ะกูก็อยู่ของกูมอๆแม่ๆฮอดยามกูก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ครับผม
กูบ่เคยสามารถให้องค์กรเลยกูรับตำรวจรับรายการมากูบ่เคยถือวินัยนะกูบ่เคยถือขัง
ครับ
กูบ่เคยถือแป๊กขันมึงคือเบิ่งกันนะกูอยู่งานสืบสวนเด้
ครับผม
อยู่กับโจรอยู่กับสังคมสีเทา
ครับ
อยู่กับสังคมที่มีปัญหาอยู่กับคนเมาๆอย่างมึงมึงเออ กูบ่เคยเอาปืนไปกลางเมาตามตลาดไปเคยแบ่งแบ่งกันฟรี
ครับ
มันถึงบอกนะน้องว่า สำคัญที่สุดมันอยู่ที่การคล่องตนคล่องตัวคล่องงาน
ครับผม
เอาเฮดโตให้ดี
ครับผม
อ่าเฮดโตให้ดีครับนี่กะ กะเลี้ยงไว้ว่าให้โอกาสอีกเจ็ดมือเพราะวันนั้นตั้งใจว่าจะไปส่งขึ้นสถานีรถไฟวาริน มาคิดอีกทีว่า จักสิไปจังไหน นะครับก็เลยเอาให้โอกาสได้เพื่อนได้ตั้งหลัก ให้สภาพจิตใจเขาเริ่มดีขึ้น ฝากไปถึงภรรยาเด้อก็ให้อภัยได้ให้อภัยอย่างเช่นที่พี่จอนนี่ให้อภัยเพิ่นฝากไปถึงพ่อตาให้อภัยได้ให้อภัยแต่ผมก็บอกแล้วล่ะหลังไม่เนี่ยผมเบิดกระโหลกอยู่ตลอด ถึงถึงถึงอยู่เลยมันบ่เออบอกฟ้าอายไปไหนนักนักเหนียวว่า
ครับผม
เออนักแน่นบ่
ส่วงเลยครับ
สวงเนาะเออเพื่อจะให้น้องดีเข้าใจเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
สอนหักสำนองไส้ล่ะถึงสอนนะในเมื่อมันเขามาปูญาดึงดึงมันมาหาผม นะครับแต่ผู้อื่นผมก็ เลี้ยงก็ให้อยู่ให้กินนักก็มันก็เคยเจอมาแล้ว นะครับอันนี้ก็แค่ซ้ำๆนี่แล้วมาเบิ่งแล้วย่ามบ่กินเหล้ากับเว้าหูเรื่องอยู่ นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับอ่าเดี๋ยวมึงไอเด็กฝากอุ่นอุ่นยุ่งซอยเขาเลยเด้อ เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาถังใส่ขวนมาอูดยุ่งซอยเพิ่นทุกอาคาร
ครับผม
ว่างมือไอ้ฝากตัดเกี่ยวหญ้าพวกใบใหญ่ๆให้ไก่แม่กับไอ้ต้น
ครับผม
ล็อกไก่แม่กับไก่นุ่มไอ้ไก่กระทงไอ้
ครับ
นะยางก็ไอ้ต้นต้นต้น ต้นไม่นี่เด้ นี่ก็มาแต่ใส่อีกเลยครับ <laughs> นี่ก็มาแต่ใส่อีกบางนี่ก็มาแต่ใส่อีกนี่นี่บางนี่ก็น่าจะใส่อีกมึงรุ่นใดบุนี่ว่า เอ็ม ดี เอ็ม ดี หกสิบหรือเจ็ดสิบกูเออนี่ก็มาแต่ใส่อีกอันนี้จังหวัดนครสวรรค์นะ
นครนายกครับ
เออนครนายกเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาน้องมันเกี่ยวหญ้าเอาใบใหญ่ๆเด้อเอาให้ไก่แม่แม่พันธุ์ให้พี่หน่อย
ครับครับครับ
แล้วไอ้พวกไก่หนุ่มไก่กระทงไอ้แข็งแรงไหม
ข้างล่างมีคนมาถามซื้ออยู่ครับสี่ตัว
ฮะ
เขาถามซื้ออยู่
เออเดี๋ยวยังไม่ขายเออเก็บไว้ชนร้านก่อนเออโอเคเอาหญ้าขึ้นอ่ะสุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจไอ้เป็นกำลังใจทุกคนนะทั้งต้นด้วยทั้งนี้ด้วยนี่ก็ได้รับโอกาสทั้งบักทืมนี่ก็ไม่ได้ใช้อีกเบิร์ดอร่อยครับอมอมแม่แอลอยู่นี่จะไผ่เป็นไผ่เลี้ยงเกลือไว้อย่างดีให้ความรักนั่นแหละให้กำลังใจให้ความอบอุ่นอ่ะเหนือสิ่งใดครับทุกท่านรับชมคลิปนี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับจากใจจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ